สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มา กันต่อด้วยคลิปคนโสดนะจ๊ะ คนโสด คนโสดจะโสดนะคะ มาต่อกันคลิปคนโสดของธาตุนะคะ อาจารย์ทำไปแล้วหนึ่งธาตุ ไปธาตุแรกแล้วมาธาตุที่สองค่ะ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ สำหรับคนโสดหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสถานะที่คุณ เป็นอยู่นะคะโอเคไหม เป็นการดูดวงแบบ general reading ค่ะดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณดูเป็น guideline ดูเป็นบันเทิงดูเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรจะดูโอเคไหม มาดูไพ่กันหน่อยสิโสดแล้วสวยเลยแล้วเท่ด้วย อาจารย์มีค่ะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดแล้วคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ในวันที่ 25 เมษายนนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจ add ไลน์มาคุยนะคะ คุณต้องเอาหนังสือไปอ่านทำความเข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็ ถึงจะเข้าเรียนได้ ถึงไม่มี พื้นฐานก็เรียนได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่สำหรับคนโสดกับสถานะไม่ชัดเจน คนโสดคนคุยคนโสดคนคุย โอเค อาจารย์เปิดไพ่หมดแล้วธาตุลมได้แก่เมถุนตุลกุมนะคะ เป็น guideline โดยเป็น guideline ไพ่ใบแรกของคุณไพ่ดีทีเดียว9เหรียญ9เหรียญคือความพรั่งพร้อม ความบริบูรณ์ แล้วก็ เขาเรียกว่าคุณจะมีความสำเร็จประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานที่คุณทำมาเมื่อในอดีตจะส่งผลให้คุณมีความมั่นคงและมีความสุขสบาย นะคะ คือที่อดีตที่ทำอะไรมาตอนนี้เริ่มชีวิตเริ่มดีขึ้น เริ่มก้าวหน้า เริ่มมั่นคงนะคะ สุขสบายทั้งในเรื่องของ ร่างกายและจิตใจรายล้อมไปด้วยความสุขทรัพย์สิน ซึ่งทรัพย์สินเนี่ยมันบางคนอาจจะแบบ คนอาจจะมีล้านหนึ่งก็บอกว่าสุขแล้ว คนอาจจะมีแสนหนึ่งก็สุขแล้ว ต้องดูว่าทรัพย์สินของคุณเนี่ยมากน้อยมันอยู่ที่ขึ้น ในแต่ละบุคคล ทรัพย์สินของอาจารย์ในไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้อาจารย์หนูมีแสนเดียว แสนเดียวก็รวยกว่าคนที่เขามีน้อยกว่า เพราะฉะนั้นต้องดูคนที่เขามีน้อยกว่านะคะ มันมากหรือน้อยมันไม่สำคัญ แต่มันได้ความสุขในการ จับจ่ายใช้สอยอย่างมีความเป็นอิสระโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาใคร นะจ๊ะไพ่แห่ง เงินทองสมบัติ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ในเดือนอาจารย์ลืมบอกใช่ไหม1ถึง16 เมษายนนะคะดูให้1ถึง16 เมษา ถึงแม้จะอยู่โดดเดี่ยวก็ตาม <laughs> บางคนไม่ค่อยมีคู่ ไพ่แห่งการโสดมันเป็นแค่9เหรียญยังไม่ถึง10เหรียญเพราะฉะนั้นอาจจะสุขกายสบายใจแต่ไร้คู่ประมาณนั้นถ้ามีเงินมีทอง ถ้ามีเงินมีทองมีงานการมีอะไรทำที่ดีถ้าไม่มีคู่มันก็พออยู่ได้ก็ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังอะไรไว้คุณคาดหวังอะไรไว้ระวังความคิดของคุณจะมันไม่สมหวังตามที่คุณต้องการหรอก นะคะอาจจะเป็นบางคนให้ดูถึงความสูญเสียด้วยบางคนสิ่งที่คุณคาดหวังให้ระวัง สิ่งที่ให้ระวังระวังอะไรการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่คาดฝันแล้วก็ระวังถึง ภัยอันตรายที่ไปในทางที่เปลี่ยวที่มืดที่อโคจรนั่นคือสิ่งที่คุณต้องระวังไพ่ เวลาดูไพ่หรือเวลาดูดวงสังเกตไหมคะว่าถ้าเตือนว่าดีเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีค่ะแต่ถ้าเตือนว่าจะโชคไม่ดีมักจะเจอเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังไว้สิ่งที่คุณระวังแล้วก็การเจ็บการบาดเจ็บหรือการบาดเจ็บที่ต้องเข้าโรงพยาบาล นะคะประมาณนั้นทำบุญหน่อยก็ดีนะคะช่วงนี้ สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ในอดีตเหมือนคุณยังตอนเนี้ยการรอคอยถึง2ไม้เท้าถึง3ไม้เท้าการรอคอยสิ่งที่ทำมาในอดีตที่ผ่านมาอย่างเช่นคุณทำงานก็รอเก็บเกี่ยวเงินทองรอเก็บเกี่ยวผลกำไรคนที่เล่นหุ้นก็รอให้หุ้นเจริญเติบโตหรือรอให้หุ้นขึ้นประมาณนี้เงินที่ไปลงทุนไว้ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไหมล่ะมันดีค่ะมันดีให้ใจเย็นๆแล้วเฝ้ารอหน่อยบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีค่ะเอาเงินไปลงทุนแล้วมันจะได้ตามที่คุณปรารถนาเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆบางสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณอาจจะได้พบได้เจอสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาคุณอาจจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นั่นหมายถึงอนาคตที่กำลังสดใสรออยู่ถ้าในบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การพบปะสังสรรค์กับผู้คนต้องติดต่อประสานงานกับคนทุกระดับชั้น ไพ่เป็นไพ่ที่รอคอยแล้วมันได้ดีการขยับขยายกับงานการอย่างเช่นคนมีกิจการ1อาจจะขยับขยายเป็น2กิจการความสำเร็จเขาเรียกว่าความสำเร็จหรือการที่คุณมีหุ้นส่วน partner ค่ะการที่คุณมีหุ้นส่วน partner อาชีพที่ดีน่าจะเป็นอาชีพที่ติดต่อประสานงานกับต่างประเทศนะคะถ้าเป็นนักเรียนก็มีคนมาช่วยติวมาช่วยสนับสนุนถ้าคุณจะทำงานลองหาคนที่ร่วมหุ้นนะคะจะดีทีเดียวบางคนอาจจะได้คนที่มาหุ้นกับการค้ามาหุ้นกับกิจการมาลงเงินลงแรงซึ่งจะได้หุ้นส่วนที่ดี นะคะแต่ตอนนี้ไพ่ของคุณเน้นๆออกมาทางการงานซะมากกว่านะความรักเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้แต่เน้นมาที่การงานเพราะไพ่การงานมันขึ้นมาถึง3ใบการงานอุปสรรคปัญหา ไพ่ของห้าไม้เท้าค่ะห้าไม้เท้าสิ่งที่คุณต้องระวังการทะเลาะกับคนรอบข้างมีปากมีเสียงนะคะมีปากมีเสียงแล้วก็การเงินบางคนนะจะเจอจะพบปัญหาในการเงินจริงๆคุณอาจจะมีอยู่แล้วแต่มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ระวังการขัดขวางไม่ร่วมมือคนที่ขัดขวางไม่ร่วมมือคือคนที่เราจะทำอย่างนี้มีคนมาค้านว่าอย่าทำเลยอย่างเงี้ยค่ะหรือในการทำงานซึ่งมันมีอะไรที่ดูมันเป็นทำงานเป็นทีมไม่ค่อยได้ดูมันติดมันขัดมีการทะเลาะกันในกลุ่มมีผู้ร่วมงานหรือหุ้นส่วนที่แตกคอกัน ประมาณนั้นจนขาดความเชื่อมั่นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าที่อดีตที่ผ่านมาเดอะสตาร์คุณเนี่ยนะพยายามที่จะยิวตัวเอง balance ตัวเองเยียวยาตัวเองทุกๆอย่าง ปัญหาเราอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาหรือความทุกข์กายทุกข์ใจที่คุณคิดอยู่ตอนนี้มีความกัดกุ้มวิตกกังวลในบางสิ่งบางอย่าง อยากได้เงินก้อนโต <laughs> อยากได้เงินก้อนโตลองดูนะคะ3 เดือน 6 เดือนนี้คุณอาจจะมีเงินก้อนโตที่เข้ามาการเงินก้อนโตนี้อาจจะมาสามารถแบ่งเบาภาระแบ่งเบากับอุปสรรคที่คุณเผชิญอยู่ก็เป็นไปได้แนวทางแก้ไขปัญหา อยู่เฉยๆนิ่งๆตอนนี้ให้อยู่เฉยๆนิ่งๆแล้วรอคอยให้ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งอย่างมันผ่านไปนะคะประมาณนั้น Justice ระวังการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักการทะเลาะวิวาทหรือระวังเอกสารสัญญาใดๆก็ตามที่คุณไปเซ็นไว้นะคะคนโสดจะมีคนเข้ามาไหม ช่วงนี้คนเข้ามาไหม มันโสดแล้วมันก็ดีนะบางที lucky in love lucky in game เพราะว่าที่ผ่านมาคุณได้ทุกข์กับความรักหรือได้ถูกทอดทิ้งหรือคุณทิ้งเขาก็ไม่รู้ล่ะนะจ๊ะรอคอยความหวังใหม่รอคอยบางครั้งคุณยังรู้สึกถึงคนเก่าๆความเจ็บเก่าๆการรอคอย เพื่อสร้างโอกาสในความเครียดความคิดเหมือนรอใครคนหนึ่งรอโอกาสที่เขาจะให้คุณมันได้ไหมล่ะมันไม่น่าจะได้เนาะถ้ามันไม่ได้คุณก็ต้องเดินไปข้างหน้าค่ะอย่างที่บอก9เหรียญ9เหรียญคือคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นการรอคอยอาจารย์มองเห็นการเงินของคุณมากตอนนี้คุณพยายามโฟกัสกับงานโฟกัสกับเงินโฟกัสกับชีวิตแต่บางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านไปในชีวิตที่มันทำให้คุณต้องโศกเศร้าหรือใจที่มันยังเจ็บมันก็ยังเจ็บไม่จางนะคะมีความกังวลของคุณเนี่ยจิตตกมากๆเลยช่วงนี้ เหมือนอยากได้อะไรสักอย่างอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้เงินก้อนโตเพื่อเอาไปทำอะไรสักอย่างคุณอาจจะมีโอกาสได้เงินก้อนโตหรือได้งานที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้ไพ่ ของหมายเลขหนึ่งไพ่แห่งโชคลาภโชคลาภจะได้ถูกลอตเตอรี่ก็ได้ได้รับความช่วยเหลือเงินจากฟ้านะคะเงินที่มาจากฟ้าเงินที่ได้มาฟรีๆหรืองานน่ะมีส้มหล่นงานตกหล่นใส่อยู่ๆก็ฟุกได้โชคลาภแบบฟุกเราคิดว่าเราไม่ได้แล้วอาจจะได้สิ่งนั้นขึ้นมาด้านความรัก คนโสดก็ยังต้องประคองตัวเองต่อไปนะจ๊ะ <laughs> ถ้าใครยังโสดก็ยังโสดต่อไปยังไม่มี คนที่เข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์มองถึงคุณน่ะมีคนเข้ามาจีบนะด้วยโปรไฟล์ของคุณที่มันดูดีเป็นคนเก่งเป็นคนเชื่อมั่นมันมีดีมันมีเข้ามานั่นแหละค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่คุณแค่ไม่เปิดใจคุณยังเจ็บกับสิ่งเดิมๆเก่าๆซ้ำๆยังเจ็บกับตรงนั้นมากกว่าเพราะว่าไพ่ของคุณอาจารย์จากที่มองรวมๆแล้วเนี่ยอาจารย์มองถึงความเจ็บที่ใครบางคนยังอยู่ในใจของคุณอยู่ยังไม่จางหายยังไม่หายไปไหนนั่นแหละค่ะเลยมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมจะเปิดใจระวังคนแทงข้างหลังด้วยนะจ๊ะสิ่งที่ คุณจะต้องระวังอย่าพูดอะไรกับคนความลับ บางสิ่งบางอย่างที่คุณมีก็ไม่จำเป็นต้องบอกใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องบอกทุกคนก็ได้ นะคะบางสิ่งบางอย่างการรอคอยด้วยความอดทนหรือการถูกทรมานให้อยู่กับปัญหานั่นคือการเรียนรู้ที่จะปรับตัวและมองในมุมมองใหม่ๆนะคะ นักประมาณนั้น และอย่างหนึ่งคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะ โฟกัสกับสิ่งที่มันผ่านพ้นซึ่งอดีตที่มันผ่านพ้นยังสร้างความเจ็บสร้างความทุกข์สร้างความทรมานให้กับใจของคุณนะคะบางคนอาจจะไปรักเขาข้างเดียวแล้วมันก็เจ็บแล้วมันก็เจ็บอยู่แบบนี้ นะจ๊ะลมจ๋าเมถุนตุลกุมสภาวะทางการเงินเนี่ยรายได้เขาเข้ามานั่นแหละแต่มันอาจจะน้อยหรือมาล่าช้ากว่ากำหนดมีความรู้สึกถึงแบบ การเงินที่ไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ประมาณแบบว่ามันเคยเข้ามามากกว่านี้แต่ตอนนี้มันเข้ามาน้อยลงน้อยลงนั่นแหละค่ะระวัง อะไรที่ต้องเตือน Justice คือไพ่ใบสุดท้ายของคุณ Justice คือความเท่าเทียม Justice คือไพ่แห่งความยุติธรรมเพราะฉะนั้นไพ่ที่จะเตือนคือการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ใช้การตัดสินใจอย่างยุติธรรมยึดเกณฑ์ความถูกต้องไม่ใช้อารมณ์นะคะพยายามอย่าใช้อารมณ์รู้ว่าจะทะเลาะกับใครรู้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เพราะคุณบางทีน่ะนะเป็นคนที่ใจคอเด็ดเดี่ยวอะไม่ค่อยเกรงกลัวต่ออะไรทั้งนั้นแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยอยากให้ใช้สติมากกว่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจใดๆก็ตาม มันจะทำให้ชีวิตของคุณบรรลุผล นะคะพยายามแบ่งเวลาแบ่งความสมดุลให้แก่ชีวิตคุณบ้าง บางสิ่งบางอย่าง การใช้อารมณ์มันจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาใดๆข้อกฎหมายเรื่องตัวเลขอาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะคะก็สุขภาพนั้นไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเป็นห่วงอย่างที่บอก สิ่งที่คาดหวังไว้อย่างที่บอกคุณคาดหวังอะไรไว้คะอยากได้สมมติว่าคุณอยากได้ที่ที่ก็ยังไม่ได้ไม่น่าจะได้ขาดความร่วมมือเขาเรียกว่าขาดความร่วมมือขาดการขัดแย้งนะคะหรือถ้าคุณอยากได้บ้านแล้วมันมีคนที่มาขวางเนี่ยขาดความร่วมมือขาดเขาเรียกว่ามีคนขัดขวางไม่ให้ได้นะสิ่งที่คุณต้องการอย่างถ้าเราจะซื้อแต่คนนู้นบอกไม่ดีคนนี้บอกไม่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นนะจ๊ะไพ่รวมๆแล้วในเดือนนี้ของคุณ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรไพ่ดีทีเดียวค่ะไพ่เป็นไพ่ที่ดีทีเดียวแต่ว่าใจของคุณเท่านั้นมองด้วยใจแล้วก็อย่างที่อาจารย์เตือนในสิ่งที่ไปทำบุญหน่อยค่ะไปทำบุญกับ ลงไปถวายโลงศพนิดนึงแล้วก็หรือไม่ก็ไปทำสังฆทานหรือทำบุญกับวัด ไม่ใช่วัดติไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะคะการทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เป็นกุศลที่ใหญ่หลวงที่สูงสุดเหมือนกันเพราะว่าพระสงฆ์ที่อยู่โรงพยาบาลสงฆ์นั้นมีท่านที่อาพาธอยู่มากมายทำสักเดือนละ100 200เอาตามกำลังศรัทธามันจะหนุนนำชีวิตของคุณได้ตอนนี้เหมือนคุณจะโฟกัสเรื่องความคิดอาจารย์มองความคิดของคุณนะชีวิตคุณยังไม่ได้มีอะไรที่ไม่สุขสบายหรอกแต่คุณคิดมากคิดมากกังวลจิตตกนอนไม่หลับวิตกกังวล กับเรื่องที่ยังมาไม่ถึงเกิดความกังวลใจเกิดความไม่แน่นอนเลยเป็นความกังวลให้คุณต้องเครียดเพราะฉะนั้นอย่างที่บอก พยายามที่จะอะไรไม่ต้องไปคิดมันเยอะค่ะคิดมากแล้วมันทำให้เราจิตตกอาจจะพาเราไม่สบายด้วยเพราะฉะนั้นมันโอเคเข้าใจว่ามันโอเคโฟกัสงานเงินไว้แล้วก็พยายาม ควบคุมสติอารมณ์นิดนึงนะคะมันจะมีเรื่องที่จะเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจบางทีอาจจะมีคนมาว่ามาพูดมากล่าวหานินทาว่าร้ายหรือบูลลี่เราก็ผ่านมันไปว่าก็ไม่เจ็บหรอกไม่เป็นไรเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ควรไปแลก เสียเปล่าๆนะจ๊ะลมเมถุนตุลกุม สำหรับคนโสดรออีกสักหน่อยจะรออีกสักหน่อยนะเพราะไพ่ใบนี้ยังมองไม่เห็นที่จะคนที่คุณจะถูกใจคนน่ะเข้ามาอยู่แต่มันยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณแค่นั้นเองคนที่ใช่คนที่รักมักไม่มาคนที่ใช่ คนที่รอก็ไม่มาไอคนที่ไม่มาไอคนที่มาก็ไม่ใช่คนที่รอประมาณนั้นนะจ๊ะคนโสดจ๋า เป็นการดูดวงทั่วๆไปนะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างและคำเตือนเตือนไว้เฉยๆฟังก็ดีไม่ฟังก็ดีแล้วแต่คุณเลยค่ะโอเคป่ะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวอะไรมาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ